อ๋อเออใช่เกี๊ยวครับเกี๊ยวปันเด้อใช่เกี๊ยวปั่นเหมือนกันเด้อโดยครับเกี๊ยวปันครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณคุณทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวารสุขุนยินดีพี่น้องตอนเช้าเนาะยังอยู่ที่สบายดีวันเละพี่น้องเลยเมื่อนี้เราจะใหญ่ห้องแหมไปพากอยู่ที่ปาเซ่วันนี้พี่น้องเพราะว่า ปักซองซองคลื่นนะพี่น้องมันเบิร์ตบอลที่เ้องสิไปแล้วเนาะบอลแบบบอลเที่ยวขนาดก็ไปก็ไปพับหมดม่อี <c oughs> <c oughs> นีเลอสิใหญ่กันเข้าไปปากเซ่คลืนหนึ่งนาะพี่น้องแล้วก็ไปพักอยู่อันจัมบัสแกรนนี่แหละแต่ว่าก่อนไปเขาว่าสิคาเฟ่กับผู้สาวอยู่นี่เนาะสาลันคาเฟ่อทีสบายดีบ้านเล่แหละพี่น้องหน่อยออกไปกินอาหารเสาร์นะจ๊ะอ๋อ,อพากกันออกไปเช็คอินอยู่ โรงแรมอยู่ปากเซ่แอากาศชิาพาเป็นไปกินเฟอ้อท่านไหนกินเฟ้อเจอกัเนาะเฟ้อเหี้นเฟ้ออาแค่ไข่ก๋วยเตี๋ยวแหละแต่ว่าเส้นต่างกันเฉยเฟอ้อแลาวเฟอ้อแลาววาดอันนี้ยังนี่คาฟูซิโนโยเย็นเจ้าวานหน่อยวันตัวนี้ของใครแบบ้างหรอวันหน่อยตัวนี้สร้างยังซาเชียวบอวน,น,นอ๋อซาเชียวบอลฐานนึงเลยอันมา้าขาดไปประจักษ์ Lady, papa, say ĐI Ah, tên ông phật Say, kìa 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 nó kìa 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 เอากุญแจไปเช็คเอาอ่าโอเคครของหกินนะนําฮะอย่าอมนเอมล้ได้จไปๆออกๆวู้ยายหงแฮมแล้วเด้อพี่น้องวันนี้เฮาสิพากันไปกินเฟอแล้วก็ยายหงแแล้วก็พาอายเพิ่นไปินวัดู่จําภาษา ป่านนจมาไล่ถูกว้าทำโซมไปยู่นี่อหญ่ตรงเนี้ยทำไมไม่มีคนมาช่วยหนูบ้าไอ่ไหนบ้าคอนนี่เพ่อชาบ้าคอนถือโซ่บ้าคอนมาถือซอยผู้้าวนี่ตินนี่นะเลว เเพราะว่ายืมกระสอบเพื่อนน่ะไปคอยตอนไปกระเป๋าหนึ่งตอนมาสองกระเป๋าเลยไหนกระเป๋าใหญ่มาเต็มอีกแล้วฮัตอนตอนไปทำไปสองมอกใช่ขายพวกเรากระเป๋าพูกเราใบตอนมื่อไหร่งเป็นหมวเป็นบ้วตอนเมื่อไหร่จะมียังมาเป็นอะไรสื่อยังขมากว่าจะเป็นอียงลายเกลกะเอ ไปไปเมื่อบ้านอีหลาเอ้ยเนาะน่องเนื้อแทนก้าบบ้านเขาแลยเหมือนกระป๋าผมครับดิทายทั้งกนท่ากันใหญ่บ้านใหญ่เฮือนแล้วบบบนี้อบพยพอบพยพทินทาน วิว uh, ิวิอยู่ซอยข่ในื้อที่เบาขอนไข่เป็นยัง เออใส่เออใส่ยมันมาท่านไนแกงเฟียมางั้นมาท่านตื่นเออเอาอยู่นี่ ส่งยังกะดิส่งซุปมันซุปหั่ไปย่างพ่อ Go Pro stop ครับ u r ะอ้าวคือบัทกหพี่ไสไปย่งวานี่ะพี่ไสคือบ่ไปมื่อวานนี่นา้ำตกมื่อวานผักนโอ้หนาวอนจะเลของู้นเนาะานอนยว่าเขว่ามื่อวานนี่เพิตื่นเ่ไร ค่า,าสียังอยู่แต่ควรเยอะเนี่ย,ย,ย,ยว่า,าเอบเมื่อยว่าไหวฮะไหวได้ยี่เดียวสามขวดยังสามขวดเอ,เอาอันี้เนี่ย <laughs> เตรียมตัวแล้วครับไปเขาลองไปหับใหญ่เลยไปเอาออกเลยครับไปหาก,กินเฟอร์แบบนี้เ,<อ>เดี๋ยวสิ้อผาไปกินเฟอร์ก๋วยเตี๋ยวแหละไข่ไข่ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเส้น,นมันจะต่างกันเอยไปกินก๋วยเตี๋ยวเหรอนะบ่มีก๋วยเตี๋ยวอะไรมีแต่เฟอร์อยู่แล้วมีแต่เฟอร์ เคยขายเกิดคื้กันกุ้ยเตี๋ยวแหละแต่ว่ามันจะเป็นเส้นของอันนี้เรลองไปซิมเมิงเป็นคนหมักฝามักงไปพี่น้องงานโดเอาคองขึ้นโหลดบานเนาะยังยับูดกับเผ็ดย่งแปดที่ผมพ ก็มังกรนะก็มังกรกตซอคางคาราเอรับเ้ยเอกระเป๋าขึ้นปเอากระเป๋าขึ้นร้อยสมุสมุปสอบเต้นไวมหมอเลเออหมือนแรกพพะสิบไปยกเมื่อขื้นี๋ยวสิพผ้าขี่ตุกๆไปแล้วสามหร่อรถดสกายสกายแอบเมนเดิมฮะดีมไปอุวน ลสิมาอยไปนั่อยู่บ่อกนไปหาเด้อไปเที่ยวบอิุ่งที่ตุ๊กไปไไปอยู่บ่ที่ตุ๊กๆไปพับฮะไปอุบวหมดแล้วลสิมาอยมามือนี้เรื่าไปมกมาท่านเี๋ก็บกระเป๋านาะมันนะแล้วเป็นกระเป๋าเล็กๆแบบนี้ยแงดยัดแงดขัไปโลดเท่นะเออนาวพเด้โอ้คากนอหนึ่งสาวสูตรเก่า ต้องเข่าขาวกว่าเกิดใส่ต้องใส่ให้มันคุ้มมันไม่ขาดเราต้องใส่ลายหยีขนาดขาดเครื่องชนเข่าชนเขใส่ชนเข่าใส่เไม่ข้างหน้าก็ได้บัดนี้เรียกเจ้าฟ้อนวันนี้เราสิบสิบไปหน่ะบ้าฟ้อนมาอยากแข่งที่สาวล่าสาล่าเงี้ยที่สาวมันด่วนแข่งบ้าฟ้อนมันสี้สิบสา

วัวหิมะวัวหิมะเอาไม่ไอซิวก็มาปล่อยซิวขันขนเขาเป็นซิวในหลังเขาปล่อยซิวในหลังเไปล้อหปัญญาไม่ท่ายอยู่ทัถึงร้านเจอแล้วทุกคน โอเคไม่แดดแฉะแม่ปลาซ่นีน่นะแต่ห่อนก็แดดเออแดดที่กันอยู่เนาะไปใส่กันเลยตะเวนหน่วยเดียวกันอยู่บอกนั่งขางในเลยผ่ว่าแล้วฝ่าเพิ่นมา,า,า,มาก,กินเฟอรนะ์นพระนพี่น้องปูขาไปนั่ยเล อยู่ที่หานเฟอร์ลานขั้มนะเอาขาถึงมาดินมคนจะร้ายอยู่เอาปะเฟิร์นี่เฟิร์มไ่ยังไรผม,มรเอาหน่อพี่นอ้องมาจะหาที่นั่งกันแบบนี้นะสีนั่งใจนั่งใจโอ้ไม่นั่งพูดเลยครับนั่งคนละโต๊ะกันก็นไล้ว แล้วสีซ้อนเป็นปรุงเฟอร์ปรุงอย่างอื่นกินอะไรพี่เกมจังหวะมันมีเมนูเฟอร์แล้วก็ไลายอยู่กับใใมีสไตล์จุดก่อนก๋วยเตี๋ยวโบมี่เยลย แล้วซื<ป>้ง<ป>ัวเช้อะเด้วโอ้ย<ป>มันเหลี่ยม<ป>ข้างหน้าอยู่ข้างหลัง <Yeah. S 1> มาแล้วอันนี้คือผักผักก็มันจิ้มมันจิ้มทั่วอย่างไว้หรอกอย่างเป็นปุ๊บ นต่วอนี้แหลกช่องเหรอเปิดอสอีกตีสางยันตีบฮะแล้วจะไปากจะบ่ออะไรงางยกาะคือไม่กินข่าวมั่นใจเนาะกเพาจอจับยวนอันนี้ยังตัวนี้เฟร์เมูกอ แบบม่ต้องปรุงก็แซ่บอ่ะแซ่บแล้วปะแซ่บแล้วพี่ซอสเกมทำเลยเบอร์เลอืมเกินหมือนได้น้ำพริกแก่น้ำซุปแซ่บพี่เกมไหนสร้างเฟิร์อยู่บ่โอ้อันนี้จำลองไว้ก่อนพี่เกมไม่ยันตุ้ยหรอไม่ยันตุ้ยเลยข้าวเนาแต่คุณผ่้ไปนั่งโต๊ะนะเดี๋ยวไปซ้อนเพิ่นปรุง เป็นปรุงว่เป็นแะ้วฮะไปอยากโต๊ะกันเป็นสิปรุงเป็นจังไรเป็นนางโต๊ะนังไปอ๋อีกอย่างมุจักอยู่ก็ไป้อนก็ไปนั Alberto. ่งเินเหมือนกันเนี่ยการเคลื่นาโต๊ะ่คาดหรกไมเคยอยู่นั่งเดือยงเยว็จะกิน่อนบาซุย่โตะนี่เนาะสวัสดีครับ จะได้บาขอนสตีบสตีบเข้าไปนั่งไหนเสตีฟเสตีบเสตีฟเบาคอนเองนะพี่เข้านังเอมาขอนาเพื่อคนไข้กินเอกินเพีพี่ก็เตวอู่บอกตัางกันลเนาะ้าเนียเราสะกินเอเลเมเบเบงครับ อส่วนบเข้มหรอกบเข้มบ่เียใส่หนึ่งปลาแล้วเัน้ะมีเข้มเลย้มรมบานักสากวานปรุงเอาเลยจะได้บุเฟกับอะไรรสชาตดังเดิมเฟ้ออย่างเฟ้อเนื้ยแต่ี้เนื้อเนื้อย่างแ่บเนื้อม้อครับหม้อควายดีเอ็มหอก็มีทุกอัน เดี๋ยนะอมสามโต๊ะตั้งโต๊ะนึงตรงกางของโต๊ะนี้ตัวโต๊ะห้าบริตอโต๊ะมาสดรไหอาีกี่มันตลแม่มันตาลเอาไม่เหแล้วรู้นี่เออจะใส่ร้ายแล้วอบ็กวานปวดแล้ว แม่มักหวานหวัแมงกินม่มักหวานอันนี้น้ำจิ้มแท่นกะปิก็ได้อันนี้มันจะเป็นน้ำจิ้มเนีวะมจิ้มทั่วคันวาน่าม,มักน้ำจิ้มทั่วก็ก,ก,บบกินก,กับปิ๊ก็ได้โอเคใครแบบกินกับปิ๊เด็กกับปี๊ะเอ ก็จะได้ครับบุ้งเหรอบอกนวแล้วนวหนวดอ่นี่ถยแน่ะแม่นอ๋อใส่บกพริกน้ำปลาอย่าใส่ร้ายอะไพ่อมื่อนะาเมื่อนะเพื่อนประเทศลำป้าใส่อันนั้นเบิรอันนั้นั่นอันหนึ่งเออมันแกะตัวใหม่ในเสียบเบิร์ตเลย พอพออย่าใร้ายขออยากมีเขียบดีหวเลยเขียบบางหวนหวเลยเขาเขามีหั่นไชเทองดเเบิร์ดบ่เบิร์ดทุยานบ่เบิร์ทุยานอันนั้นน้ำตาลครับมันติดอยู่ในหันเลยอน้ำตาลมะนาวก็อยู่ในหันเห็นอย่างบางน้าครับเช็นมะนาวบ่หน้าเบิรไดเอาหน้าเบิดเดแล้วให้เขาจะเอามาให้ Nhìn... thế, cơm hào, cơm nuột, nuột là, nuột là, phải ngọt, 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 เนนปลาจกน้อยนึงใส่ร้ายบบใส่ร้ายแบกัดแบบพิกเอาใส่รบไหนว่าขแกว่เดี๋ยวดพี่น้องกินเฟ้อน้ำกันบันนี้นะอันเด้เอแบกพริกเนี่ยกัเฟอเร์เฟ้อครับเฟ้ดเฟ้อแ่บนี้แมน

ไินเสือแ่ก็ง่ายต่อตอนจะมาหอทงแมแล้วเนาะเนเอ้ยหล่อบุดมือมออ่ะป๊าเป็นแทบคิดบนริดับเลยมาเล้ใส่เออเขาเกันมาเอาบ่หอะไรฮะ้อน้ำกันนะได้ถ้าน้ำแันบ่คืนได้เนาะิมอวันที่บ้อนน้ำแข็ เธอจะทำอะไรสันไหมน้เปยกะไรนอะเปียกระไรจะไม่นอนเออถึเป็นเนีลาวคอนอยากนอนจะซาตีาสิบันมหาเลยจะซุ่มเธอว่าอะไรยิ่งว่าเฟลขาสิบดันอารมณ์ครับอารเจะประาทแกนี่เลยพี่น้องเอ้ย่นอนรู้นอนหลับอย่าง ไปเข่าแน่เลยยังไม่ได้กกระเป๋าเขาจะเอาคืน็อวัน,อน,อนนี้นี้เขากำลังขึ้นไปห้องนะครับแบะต่ออนบอสี่ซุกของห้างแบะสุ <laughs> กสัตว์ผู้ใดกดสซนโฮกบันนี้ของห้าเบอร์ใะไรเบังมน,น,น,นึงเอากระดาษออกมาเก่าหนึ่งหนึ่งป Mình sản chết gì bảo không bỏ. có, không đấy cứ cốt lại <laughs> tiếp theo uhm. sản, sản chết, Phải. Phải Phải sản, chả? Chả? Phải Phải sản chết, sản chết, sản chết, sản sản chết, sản chết, sản chết, บาสุกใส่บาสุกใส่แม่น้ำก็อาภเออลบ่าอีดี้ชุบ้านนางบริยันยังอย่างคลิปลุ้ดน่งขี่ก็ทายนั่งโ้ายหอนแล้วหอดแล้วหอนแล้วมันไม่รุดหรอกบมรุหรอกทอีกีดน้อยซะนะจ้ามากหแล้วมนครองโสกเลยโดนกระายย่

เนี่ยขึ้นขาถึงทางลยดูเน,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 นี่ยไปเลสกโก้ถึงแล้วจ้านี่คือการ์ดอันเดียวบอกเฮ้แลแลยขยับเตียงเขามาเอาหน่ะออกมันซ้ำก่ออีกวะออมันที่เดิมมาขายอีกแล้วพี่น้องหยุดจำประสัดแกลนว้าวแนมไปเห็นมุมบ้านข่อยแลว เลื่อนขยได้รังสีเหลือง,งน,น,นี่จำปาซักแกรนโฮเทลมาทำเพื่อฝ่ายน,น,นี่นี่ตอนนี้ก็มาหอทงแฮมแล้วน้องพี่น้องเดี๋ยวก็จะสด้ปิดคลิปไปเพียงสานีไรเลยเพียเลือนทางเบิดมือน,น้องพี่น้องเดี๋ยวมาแลงสิพผ้าเพิ่นไปเรียน หลานอาหารอยู่ปักเซไปจสร็จไปถ้าจะไปหลานยังไปสล,ล,ลองบันเกิดบบาวคอนเนาะเจอกันให <c oughs> ไมคลิปหนาเลยพอะพี่นอ้องบ๊ายบาย